สวัสดีครับวันนี้มามีมะเหมียวครอบครัวมาม้านะครับเราก็
งานเป็นเบอร์
กำลังมาเก็บ หมากแซวแล้วก็มะดันนะครับ เรามาชมกันว่า จะดกและสวยสด ขนาดไหนครับจากต้นนะครับ ที่เกิดอยู่ในป่ายูคาลิปตัสนะครับ นี่มะเหมียวก็กำลังทำการเก็บบักแซวอยู่นะครับตอนนี้
ระบัง
ดูครับ ดูลูกครับดูผลดูลูกมันนะครับนี่ เก็บนี้เก็บลูกมันเลยครับเก็บผลมันเลยนะครับ
ไปต่อยหมดดอง
เอาไปดองนะ
โฮ้ย ไปต่อยหมดดองเลย
ทีนี้บอกเลยว่า สดใหม่สดจากต้นเนี่ยดู น้ำค้างยังตกเป็นน้ำ อ่ะน้ำฝนเม็ดฝนติดอยู่ลูกเลยครับ
แบบยืนนะคะไม่ได้ ไม่ได้แบบ ขึ้นไม่ต้อง ไม่ได้ขึ้นต้นนะคะ
ไม่ต้องขึ้นเก็บครับ
ไม่ต้องปีนนะคะ
เพราะมันอยู่
นอนเก็บก็ได้ค่ะ
ดูครับ พรึบ เก็บกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะมันอยู่ตรงแบบเนินนะครับ เนิน แล้วเราก็มาเดินเก็บอย่างนี้เลยนะครับ เลือกเก็บไปเลย เราเยอะเอาน้อยแค่ไหนนะครับ บักเซียวป่า บักเซียว เพราะมันอยู่ในป่าเก็บไม่หวาดไม่ไหว อ่าใครไม่รู้จักบักแซวดูเอาครับบักแซวนี่ ดูชัดๆกันไปเลยครับบักแซวนะครับบักแซว โอ้ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ ดู เก็บจะเต็มถุงแล้วครับดู เก็บจะเต็มถุงแล้วครับบักแซวครับ ถือให้หน่อยครับ โอ้ยังดกครับตรงนี้ ลูก อย่างเยอะครับนี่ดูครับ อือปึ๊บ ดูครับเต็มครับเต็ม โอ้ โอ้ นี่ครับคือมะดัน มะดันที่อยู่ในป่า นี่ เต็มเลย ทำไมมาอยู่นี่ได้ เป็นมะดันป่าเหรอ
อืม
นี่เต็มเลย นี่ครับ นี่เลยลูกมะดันครับนี่ใครเคยใครที่ไม่เคยเห็นลูกมะดันดูครับลูกมะดันสดๆครับ แล้วก็นี่เป็นต้นครับต้นมะดันครับนี่ สดจากต้นนะครับนี่ นี่ ครับ เอาเยอะไหมครับ นี่ลูกใหญ่ครับนี่ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่โอ้ เริ่มเพิ่มเลยครับ
เออเก็บอันนี้
สวยโอ้โห ไม่รู้ ดูเอาครับเยอะไม่เยอะครับมะดันครับนี่มะดัน ข้างล่างก็มีนะครับนี่
เต
ข้างล่างสวยๆครับ
ไม่ใช่
ดูเดียว เราคัดลูกสวยๆลูกใหญ่ๆนะครับนี่ เต่งๆนะครับ
นี่ก็ เอาไป
นี่ครับ
ทางย่างประมาณคุยแม่เป้โดดง
โอ้โหพึบ
เออโย
นี่เลือกเลือกเก็บเลยนะครับ นี่ ลูกสองลูกนี้ครับ โอ้ไงจะถึงครับนี่ อึ๊บ ใส่กระเป๋าก่อน นี่ครับ โอ้ เยอะเลยนะครับดู ไหนครับ โอ้ ลูกใหญ่ๆบนนู้นครับ เอาไม่ถึงครับ เดี๋ยวตกลงไปข้างล่าง ดูมัน ร่วงหล่นครับนี่นี่ตัวต้นนะครับ ต้นมะดัน นี่ดูครับ ให้ดูกว้างๆนี่ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเนินสูงๆครับ ต้องระมัดระวังเดี๋ยวตก ดูความดกครับดกมาก ดกเขียวเลยครับ
มือหนึ่ง
เก็บเก็บ
อะไรรถร้อยบอก อะไร
สดใหม่สดแท้ๆสดจากต้น รสชาติมันจะยังไงครับเนี่ยคือเปรี้ยวเหรอครับ
เปรี้ยว
แบบ
มัน
โอ้ดกมาก อันนี้เป็นมะดันป่าเหรอครับ หรือว่าเป็น ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติมันเกิดเอง
โอ้เป็นธรรมชาติมันเกิดเองนะครับ อาจจะเป็นนก นกที่ไป คาบเมล็ดมา ทิ้งไว้ที่นี่ครับ ก็เลยเกิดครับ ต้องยกความดีความชอบให้นกนะครับ
ขาขัดส่วนครบทีนะ
จะเต็มถุงแล้วครับ หมักแซวครับจะเต็มถุงแล้วครับ วันนี้เราได้ทั้งหมักแซวแล้วก็มะดันนะครับ
ยังจะเลยไปฟ้า
ปับปับปับ เยอะจริงๆครับเราเดียว เยอะแล้วสดสวยลูกสวยด้วยนะ นี่ ใส่ถุงครับดูครับ จะเต็มถุงแล้ว ห้อยไว้เลยครับต้องห้อยไว้กับต้นเลยครับนี่ ดูครับโอ้ อย่างเยอะครับ สวยๆครับ วันนี้เราได้ทั้งมะดันทั้งมะแซวนะครับทั้งมะแซวทั้ง มะดันนะครับ ครบเลยนะครับ ผลไม้ รสเปรี้ยวนะครับจะมีรสเปรี้ยวเอาไปดอง เอาไปแช่เอาไปแช่ดองเรียกว่าดอง ดอง
จากเขมรเขาเรียกร้านแดง
อะไรนะ
ร้านแดง
ลันแดงนะครับ
ร้านแดง
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าลันแดงนะครับ
ร้านแดง
ลันแดงนะครับต้องมี accent ด้วยนะครับลันแดงนะครับโอ้ร่วงหล่น
เหมือนภาษาอังกฤษอะร้านแดง
เอาตกไปครับปล่อยครับถือว่า เราทำร่วงเองนะครับ จะเก็บเยอะมากครับตอนนี้ โอ้ อย่างเยอะ อย่างเยอะ เก็บสนุกครับแบบนี้ครับ ไม่ต้องปีนป่ายด้วย ยืนเก็บ กับต้นเลยนะครับ โอ้ตรงนี้โซนนี้ก็ เริ่มจะหมดแล้วครับดูครับดูต้นครับ
เต
นี่คือต้นนะครับ ต้นบักแซวนะครับขึ้นมาอย่างนี้ต้นบักแซวขึ้นมาทางนี้ นี่กิ่งนี้ ให้ดูให้ดูนะครับ โน้มมาตรงนี้ครับโน้มมาตรง อ่าข้างบนนะครับจาก ตรงเนินเนินดินตรงนี้ครับนี่ เราก็มายืนเก็บตรงเนินดินตรงนี้เลยครับ เกลี้ยงเลยนะครับเก็บซะเกลี้ยงเลยนะครับ ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไม่น่าจะ เก็บเยอะกว่านี้แล้ว มันเยอะมากนะ ดูดิครับ น่าจะหมดต้นครับไม่หมดต้นแล้วครับน่าจะหมดทาง ซีกนี้ครับทางนี้ก็น่าจะเก็บเกือบหมดแล้วครับนี่
เต็มเสื้อ
ดูครับ ถุง จะเต็มถุงแล้วครับดูดูบักแซวครับ ดูคุณเก็บบักแซวครับ ไม่มีถุงใส่ ดู ใส่เสื้อครับดูครับ
เต็ม
โอ้โหดู <laughs> อะไรนะเรียกอะไรนะ
แดงแดง
เลนแดงนะครับเลนแดงสิ
แดงแดง
เลนแดงนะครับ
อ่ะจะด้านหอย
เลนแดง เลนแดง เลนแดงนะครับ นี่ นี่นี่นี่ข้างหลังนี่ นี่ ลูกโดดโดดโดดเนี่ยเห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ เร็วเร็วเร็วโอ้โห ไม่พลาด เก็บทุกเม็ดเก็บทุกลูกนะครับ ดู ดูเขาเก็บ โอ้โห เกลี้ยง น่าจะพอแล้วครับ ทั้งตรงนู่นตรงที่เสื้อ เสื้อเขาหอบ มันก็เยอะแล้วนะครับแล้วดูที่ถุงผมนี่ครับ ดู ดูครับโอ้อย่างเยอะครับ โอ้ เพียงพอแล้วครับอันนี้ก็ ภารกิจเก็บหมากแซวก็สำเร็จลุล่วง ได้เยอะ แล้วก็มะดันนะครับ ให้ดูครับนี่ มะดัน มะดันลูกใหญ่ๆนะครับหมากแซวลูกเล็กกว่านะครับแล้วก็ เก็บได้จำนวนเยอะมากนะครับ นี่ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ บาย